ชุดนี้คือชุดใหม่อีกครับ ชุดน้อยครับ ปลูกลงดินเมื่อวานนี้ครับ อันนี้คือต้นตัวผู้ครับ ตัวผู้จะเอาลงดินก่อนครับ เอาลงดินไว้ เพื่อที่จะให้มันต้นใหญ่กว่าตัวแม่ครับ เพื่อที่ดอกจะได้บานไวครับกว่าตัวแม่ เพื่อที่จะดอกฟางของตัวผู้จะเอามาผสม ที่ว่าของตัวแม่ที่ว่าเป็นหน่วยครับ ถ้าพุ่นก็ปลูกแล้วครับ ใช้แบบระบบน้ำหยดเอาครับ ฝั่งนั้นก็เป็นคูครับ ปลูกผสมผสานกันไปครับ เศรษฐกิจพอเพียงครับ คือทางน้ำครับ สูบน้ำขึ้นจากสระมาขึ้นใส่ถังไว้ครับ เพื่อที่จะปล่อยน้ำหยดครับ เบี้ยกำลังงามครับ นี่ครับเบี้ยครับ นี่เบี้ยของของตัวแม่ครับ ตัวแม่ก็พร้อมที่จะลงดินแล้วครับ นั่นคือชุดใหญ่ครับ ชุดก่อนครับ ชุดใหญ่ที่ว่าผสมอยู่ครับ คือฝั่งทางพุ่นครับ ฝั่งนี้เป็นป่าบักพริกครับ นี่ครับชุดน้อยครับ เออชุดใหญ่ครับ แต่แต่ว่าปลูกรุ่นหมู่ครับ ก็ได้ ขึ้นบ่พร้อมกันครับ งามบ่พร้อมกัน นี่แหละครับ ท่อน้ำ ระบบหยดครับ นี่ครับหมากครับกำลังเป็น หน่วยใหญ่แล้วครับ ก็ผสมอยู่ก็มีอยู่ครับ แต่ว่ายังบ่ได้เซาผสมหรอกครับ นี่ครับหมาก ถ้าหมากใหญ่แล้วก็เก็บในไปส่งบริษัทครับถ้าหมาก ถ้ามันสุกแล้วครับ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ